สวัสดีค่ะ วันนี้แพทมาชวนเพื่อนๆทำขนมถั่วกวนกันค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าถั่วกวนสูตรนี้เนี่ยหอมละมุน หวานกำลังดีค่ะ หอมกลิ่นควันเทียน นำมาอัดพิมพ์ดอกไม้แบบนี้นะคะ สร้างมูลค่าให้กับขนมถั่วกวนของเรามากๆเลยค่ะ แพทสอนวิธีการกวนถั่วแล้วก็อัดพิมพ์ดอกไม้นะคะ ถั่วนุ่มละมุนเนื้อละเอียดมากๆ นำไปทำขายหรือว่าทำแจกก็ได้เช่นกันค่ะ ไปดูสูตรและวิธีการทำกันเลยค่ะสำหรับการทำขนมถั่วกวนนะคะ แพทก็บอกได้เลยว่าทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ระยะเวลาในการทำเนี่ยเพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ว่าเราต้องแช่ถั่วข้ามคืนเอาไว้นะคะ ให้ถั่วนุ่มก่อนนะ แล้วก็วิธีการทำเนี่ยให้สังเกตระดับไฟนะคะ ในการกวนถั่วนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มจากการเตรียมถั่วกันค่ะ ให้เพื่อนๆใช้เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกผ่าซีกแบบนี้นะคะ นำมาล้างทำความสะอาดนะคะล้างจนกว่าจะเห็นว่าน้ำในโถนะคะ ใสสะอาดเลย วิธีนี้นะคะจะทำให้ถั่วของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นหืนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราล้างสะอาดดีแล้วนะคะ เราจะแช่ถั่วไว้ในน้ำนะคะ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง หรือว่าข้ามคืนก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ แพทจะนำถั่วที่เราจะแช่ไว้ข้ามคืนนะคะ นำไปแช่ในตู้เย็น ไม่ให้เขามีกลิ่นเปรี้ยวนั่นเองค่ะ พอเราแช่ข้ามคืนเอาไว้แล้วนะคะ แพทก็จะนำมาล้างนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ล้างหลายๆน้ำจนกว่าน้ำจะใสอีกเช่นเดิมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำไปพักในกระชอนนะคะ รอให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ ระหว่างที่เราพักถั่วไว้ในกระชอนนะคะ แพทก็จะตั้งน้ำในซึ้งนะคะ ประมาณเศษสามส่วนสี่ของซึ้ง แล้วก็ใส่ใบเตยหอมนะคะ ประมาณสองใบ มัดลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับตัวถั่วของเรานะคะ แพทก็จะนำผ้าขาวบางนะคะ ไปชุบน้ำบีบหมาดๆนะคะ แล้วนำมาปูซึ้งค่ะ จากนั้นเนี่ยเราใส่ถั่วของเราลงไปนะคะ แล้วก็แหวกตรงกลางนะคะ ให้เขามีรูเอาไว้นะ สำหรับไอน้ำทำให้เขาเนี่ยสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ เราจะนึ่งไฟแรงนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือเช็คนะคะว่าถั่วของเราเนี่ยสุกดีแล้ว คือลองกดๆเนี่ยเขาก็นิ่มลงนะคะ ไม่แข็ง ถือว่าใช้ได้ เราจะพักถั่วเนี่ยให้เริ่มเย็นตัวลงก่อนนะคะ แล้วจึงนำไปปั่นค่ะ แพทจะใส่ถั่วที่เรานึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไป น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นเนี่ยแพทจะปั่นนะคะ ให้เขามีเนื้อเนียนละเอียดเลยค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับถั่วกวนนะคะ แพทจะผสมระหว่างน้ำกะทิธรรมดานะคะ กับน้ำกะทิอบควันเทียนแบบกล่องนะคะ ลงไปอย่างละครึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกลิ่นควันเทียน สามารถใช้เป็นกะทิสด หรือว่าใช้กะทิกล่องแบบธรรมดาได้เลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆชอบกลิ่นควันเทียนนะคะ ก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องควันเทียนนะคะ แทนกะทิธรรมดาได้เลยค่ะ เราก็จะปั่นจนเขาเนื้อเนียนละเอียดแบบนี้ แล้วนำมากรองในกระชอนตาถี่อีกครั้งนึงค่ะ วิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้ถั่วกวนของเราเนี่ยมีเนื้อเนียนมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบถั่วกวนแบบที่ยังมีชิ้นเนื้อถั่วกวนนะคะ ให้พอเคี้ยวได้เนี่ย ก็สามารถปั่นหยาบๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกรองตรงขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ตอนใส่กะทิไปปั่นนะคะ แพทก็จะใส่ไปประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมนะคะ ที่เหลือเนี่ยแพทก็นำมาเทใส่กับถั่วที่เราปั่นเสร็จแล้วค่ะ เราก็กวนก่อนนะคะ คนให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันก่อน จากนั้นเนี่ยเราจะนำไปตั้งไฟกันค่ะ วันนี้นะคะ แพทก็จะใช้กระทะทองเหลืองนะคะ ในการกวนถั่วของเราค่ะ ก็จะได้วิธีแบบดั้งเดิม การใช้กระทะทองเหลืองเนี่ยเขาก็จะมีข้อดีคือความร้อนสม่ำเสมอนะคะ แล้วทำให้สีของถั่วกวนของเราเนี่ยไม่ผิดเพี้ยน สีของเขาก็จะได้ตามสีที่เราปั่นถั่วออกมาเลยตามนี้นะคะ เป็นสีเหลืองธรรมชาติ สีเหลืองทองสวยงามค่ะ เริ่มแรกในการกวนนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนเพียงเล็กน้อย หมั่นกวนสม่ำเสมอไปในทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้ถั่วของเราเนี่ยไม่ติดก้นกระทะไม่ไหม้ไปก่อนนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่มีกระทะทองเหลืองสามารถใช้เป็นกระทะเทฟลอนได้เลยนะคะ เขาก็จะไม่ติดกระทะแล้วก็กวนได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะ เราก็จะกวนนะคะไปเรื่อยๆนะ พยายามไม่ให้เขาติดขอบติดก้นกระทะนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะ เพราะว่าเขามีน้ำตาลแล้วก็กะทินะคะ ที่ทำให้กระทะเนี่ยค่อนข้างที่จะไหม้ง่ายระยะเวลาในการกวนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับระดับไฟของแต่ละบ้านนะ ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยแพทบอกได้เลยว่าใช้ไฟระดับกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนเพียงเล็กน้อย พอเขาเริ่มข้นขึ้นแบบนี้นะคะ เริ่มหนืดเนี่ย เราก็จะหรี่ไฟนะคะ เป็นไฟอ่อนลงนะคะ เราจะกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าถั่วของเราเนี่ยเขาจะไม่ติดไม้พาย ไม่ติดกระทะนะคะ เขาจะร่อนขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ถ้าเป็นไม้พายแบบที่เป็นไม้พายซิลิโคนแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ติดเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ร่อนจากกระทะค่ะ จากนั้นนะคะ พอเขาร่อนจากกระทะไม่ติดไม้พายแล้วเนี่ย เราก็นำมาแผ่ในถาดค่ะ แพทแนะนำให้ใช้ถาดที่กว้างๆนะคะ แล้วก็คอยสับนะคะ แล้วก็คอยกลับตัวถั่วค่ะ เพราะว่าตัวถั่วที่อยู่ด้านก้นของถาดนะคะ เขาจะมีไอน้ำสะสม ทำให้ถั่วของเราแฉะได้ค่ะแล้วก็ปิดด้วยผ้าขาวบางแห้งแบบนี้ไว้นะคะ ด้านบนผึ่งจนเขาเย็นตัวดีค่ะ จากนั้นเนี่ยเราจะนำมาอัดพิมพ์กันค่ะ เพื่อนๆสามารถกดดูพิกัดนะคะ ตัวพิมพ์ตัวนี้ของแพทได้เลยที่ใต้คลิปนะคะ ก็จะเป็นพิมพ์กดคุกกี้ พิมพ์กดขนมไหว้พระจันทร์นะคะ หรือว่าพิมพ์กดขนมถั่วกวนก็ได้เช่นกัน ตัวนี้แพทใช้เป็นลายดอกไม้นะคะ พิมพ์เขาก็จะมีขนาดประมาณ ห้าเซนติเมตรนะคะมีหลากหลายรูปแบบค่ะ ในหนึ่งชุดนะคะ เขาก็จะมีลวดลายประมาณ สี่ลายค่ะ ตัวถั่วนี้นะคะ แพทก็จะนำมาคลึงนะคะ นวดนะ แล้วคลึงให้ได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กรัมต่อหนึ่งชิ้นนะคะ สูตรหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ชิ้นนั่นเองค่ะ เราคลึงให้ได้ก้อนกลมๆนะคะ จากนั้นเนี่ย เราใส่ตัวพิมพ์นะคะ กดลงไป ค้างเอาไว้นะคะ กดแน่นๆนะคะ ประมาณ สิบ วินาที จากนั้นนะคะ เราก็จะนำถาดมาใส่แบบนี้เลย ก็จะได้รูปลักษณ์สวยงามนะคะ วิธีการเอาออกจากพิมพ์เนี่ย เราก็กดพิมพ์ลงมาแบบนี้ค่ะ ให้ขนมเขาแตะกับตัวถาดนะ แล้วก็จะออกมาเองเลยค่ะ เดี๋ยวแพทจะลองทำให้ดูลายอื่นๆนะคะ เราก็จะคลึงตัวถั่วนะคะ ให้เนียนก่อนเลยนะ ให้เป็นลูกกลมๆนะคะ พอที่จะกดพิมพ์ลงไปได้ แล้วก็กดพิมพ์นะคะ สองด้านแบบนี้ลงไปนะคะ ลงแรงไปพอประมาณ พักเอาไว้ประมาณ สิบ วินาที แล้วดันนะคะ ให้พิมพ์นะคะ ออกมาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นลายถัดไปค่ะ แพทก็จะใส่พิกัดนะคะ ตัวฐานด้วยนะ ตัวกล่องของเขาเนี่ยลายนี้ก็จะสวยมากๆค่ะ เป็นกล่องขนาดพอดีกับตัวถั่วกวนของเราเลย เพิ่มมูลค่าให้กับตัวขนมของเรามากๆเลยค่ะ แพทนำไปขายหรือว่าฝากเพื่อนๆเนี่ยเขาชอบกันมากๆเลยนะคะ ตัวขนมถั่วกวนตัวนี้นะคะ จะมีส่วนผสมของกะทินะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรอให้เขาเย็นตัวปิดฝานะคะ แล้วนำเข้าตู้เย็น ตัวนี้จะเก็บได้ประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ ในตู้เย็นนะ ขนมของเรานะคะ ก็จะออกมาน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องย่าพาเข้าครัว Grand'Ma Kitchen และช่องแม่ครัวบอกสูตรด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ